มาถึงแล้วนะจ๊ะ นี่ ไปดูข้างในกันนะจ๊ะ
ร้านนี้นะคะเป็นร้านของน้องเอ๋เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่พิกัดอยู่ที่ Red Deer นะจ๊ะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลย มีสินค้าไทยเยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นบางส่วนที่เราถ่ายให้ดูนะคะ มีทั้งของกินของใช้ขนม เครื่องปรุงอาหาร นี่มีหลากหลายเลย เป็นแบบกระป๋องเป็นแบบอะไรก็มีนะ แล้วก็โซนเครื่องดื่มก็มีทุกคน ใครที่สนใจนะคะ อยากจะอุดหนุนสินค้าไทยนะ เป็นร้านคนไทยด้วยกันนะจ๊ะ เข้ามาช้อปปิ้งกันได้เลย จะแวะมาที่ร้านของน้องเอกก็ได้ หรือว่าติดตามที่เพจของน้องนะคะ สามารถสั่งออนไลน์มีบริการส่งไปรษณีย์ด้วย เห็นไหมเด็กๆก็ชอบกินพวกขนม อันนี้เป็นพวกนี่เครื่องปรุงเห็นไหม มีเป็นแบบขวดน้ำจิ้มสุกี้ก็มีน้ำจิ้ม เอ็ม เค ก็อร่อยทุกคนมีหลายแบบ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถว Red Deer สามารถแวะมาอุดหนุนน้องได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนจ้า